สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 17 มกราคม 2566 ทางด้านแยนกากินผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและการเมืองจากสาธารณรัฐประชาชนโดเนตได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า สามารถที่จะตั้งข้อสังเกตได้ว่าในกรณีการส่งรถถังของชาติตะวันตกให้กับยูเครนนั้นชาวต่างชาติมักจะเป็นผู้ที่รู้จักการใช้งานอุปกรณ์นี้ในการสู้รบซึ่งหากว่ารถถังเหล่านี้ปรากฏตัวในแนวหน้าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็เป็นไปได้ว่า ลูกเรือที่ใช้งานจะเป็นคนต่างชาติซึ่งอาจจะเป็นทหารรับจ้างหรือเจ้าหน้าที่ทหารของนาโต้แฝงตัวเข้ามาเป็นทหารรับจ้างให้กับทางด้านกองทัพยูเครนก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามแยนสกากินนั้นได้กล่าวต่อว่ายุทโธปกรณ์ของตะวันตกดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในแนวหน้าโดยหน่วยรบของรัสเซียมีความได้เปรียบเหนือศัตรูในด้านฮาร์ดแวร์และมีความสามารถในการเข้าโจมตีเป้าหมายที่ติดอาวุธด้วยทั้งนี้การตั้งข้อสังเกตนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเหล่าชาติพันธมิตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีต่างประกาศความช่วยเหลือทั้งเรื่องรถถังรถหุ้มเกราะให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่มาไม่นาน ขณะเดียวกันสถานการณ์ในโดเนตสก์ขณะนี้ได้ถูกยูเครนโจมตีเข้ามาหลายพื้นที่และทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นโดยกองทัพยูเครนได้ใช้เครื่องยิงจรวดและปืนใหญ่หลายชุดของนาโต้ระดมยิงเข้ามาอย่างหนักเจ้าหน้าที่ของกองทหารอาสาสมัครของโดเนตสก์บอกว่าขีปนาวุธที่กองทัพยูเครนใช้นั้นได้รับจากตะวันตกไม่ใช่ขีปนาวุธชนิดใหม่แต่เป็นขีปนาวุธชุดใหม่ซึ่งทางยูเครนต้องการทำการทดสอบการใช้งานเท่านั้น อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ได้บอกว่าสภาพอากาศในโดเนตสก์มีหมอกหนาและเมฆลอยต่ำจังหวะการยิงที่จะให้แม่นยำนั้นจึงผิดพลาดไปอย่างมากไม่สามารถระบุตำแหน่งการยิงได้และสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครับก็ทำให้การป้องกันทางอากาศของโดเนตสก์ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการสกัดเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นภายในเมืองของตนเอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับสิ่งที่น่าสนใจล่าสุดนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษนั่นก็คือเบนวอลเลตนะครับได้ประกาศต่อรัฐสภาว่าอังกฤษจะจัดหารถหุ้มเกราะและเครื่องป้องกันอีกหลายร้อยชุดที่รวมถึงรถลำเลียงพลหุ้มเกราะบูลด็อกให้กับยูเครนนอกจากนี้อังกฤษนั้นจะมีการส่งโดรนให้อีกหลายสิบชุดเพื่อไปสนับสนุนหน่วยปืนใหญ่ระบบจรวดนำวิถีหลายลำกล้องระบบป้องกันทางอากาศ สตาร์สตีกและขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางด้วยโดยการระดมส่งยุทโธปกรณ์เหล่านี้ไปให้ยูเครนนั้นก็ด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการเร่งให้เกิดความสำเร็จของยูเครนในการที่จะขับไล่กองกำลังของรัสเซียนั้นออกไปจากดินแดนยูเครนนั่นเองนอกจากนี้เบนวอลเลตได้เน้นย้ำถึงความเป็นไปได้ในการลงทุนใหม่ในกองทัพโดยเบนวอลเลตได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยกลาโหมกำลังพิจารณาว่ากองทัพต้องการกองกำลังรถถังขนาดใหญ่ขึ้นหรือไม่และจะมี การต่อยอดโครงการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยโดยเร็ว โดยเฉพาะในส่วนของปืนใหญ่ กระทรวงกลาโหมของอังกฤษได้ให้คำมั่นว่าจะจัดสรรงบประมาณ 2.4 หมื่นล้านปอนด์เพื่อปรับปรุงอุปกรณ์ให้กับกองทัพบกในช่วง 10 ปีข้างหน้า แต่ก็จะไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่จนกว่าจะถึงช่วงต้นทศวรรษที่ 2030 ครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือว่าฝากฝั่งของอังกฤษเองก็เดินหน้าในการที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนในขณะที่ฝากฝั่งของโดเนตสก์ก็คาดการณ์กันว่าการส่งรถถังการส่งยานเกราะนั้น จะมีทหารของแต่ละประเทศนั้นไปทำงานด้วยครับ